ดับแต้ม10หน่วยบน สูตรที่2นะครับวันที่30ธันวาคม65อาจารย์แอดกระไมครับดับมาแล้ว175งวด จับคู่ดับบนนั่นเองครับ สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับ170กว่างวด เคยโพสต์ จากสูตรเก่าๆนะครับเป็นสูตรเก่าแต่ยังดับอยู่ มาย้อนดูข้อมูล ย้อนหลังกันก่อนครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเพิ่งมานะครับวันที่1ดับ2แต้มนะ ออก77เป็น4แต้มนะครับดับ2แต้มนี่ดับอยู่ วันที่2ดับ3แต้มออก63วันที่3ดับ5แต้ม ออก94นะครับบางทีแต้ม ดับมันก็พาไปดับคู่ให้ด้วยนั่นแหละครับ ได้ทีละ10คู่ ดีกว่าไปลงทุน เสียเงินเปล่าๆนะครับ แต่ต้องระวังไว้ด้วยถ้าของคุณเป็นเลขเด่นนะ ชุดไหนเด่นก็ ไม่ต้องมาตัดนะครับ อาจารย์เป็นเพียงข้อมูล ที่มันเดินดีมาตลอดนะครับน่าจะเดินไม่ดีเข้าสักวันหนึ่ง ก็ต้อง ตัดสินใจดีๆครับก่อนนำไปใช้บางที จะทำให้เสียโอกาส แต่ว่าสูตรนี้มันยังไม่เคยหลุดมันดับมานานนะ ดูแล้วน่าจะดับต่ออีกสักงวดหนึ่งครับดับคู่นี่ มาดูต่อครับว่าเป็นเลขตัวไหนนะ เป็นเลขคู่ไหน10คู่ทั้งหมดนะ วันที่28ครับดับ1แต้ม ออก50วันที่30 0แต้ม ออก47 32 7แต้มออก83 33ครับ7แต้ม ออก69ทั้งหมด170กว่างวดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะดับดี งวดที่50ครับ ดับ0แต้มออก31 52 8แต้ม43 งวดที่59ครับดับ8แต้มออก34 64ดับ5แต้ม ออก59งวดที่70ครับ8แต้มออก31งวดที่80ดับ9แต้ม ออก03 81ครับ2แต้มออก40ดีกว่าไม่มีข้อมูลเลยนะครับใช่ไหม ดูไปก็เอาไปตัดได้นะ อย่างน้อยมันก็ถูก ใช้ได้ มาตลอดนะสูตรนี้ ส่วนเพื่อนๆมันก็ดับไปแล้ว1ครั้ง ก็ถือว่าดีนะ งวดที่100ครับดับ1แต้มออก88งวดที่105ดับ2แต้ม22 110 4แต้ม03 116ดับ2แต้ม ออก58 120ดับ1แต้มออก97งวดที่125ครับดับ5แต้มออก61 128ดับ2แต้ม ออก28นี่0แต้มนะครับดับ2แต้มดับอยู่139แต้ม07วันที่133กับ2แต้ม22 136ดับ3แต้มออก72 139ครับดับ5แต้มออก17 140นะครับดับ5แต้มออก17 143ดับ0แต้มออก50ดับดีมากเลยนะ149ดับ0แต้มออก61 153ครับดับ3แต้ม59 155 7แต้ม97 159นะครับดับ2แต้มออก19 19ก็0แต้มนะครับดับ2แต้มนี่ดับอยู่ วันที่164ดับ4แต้ม ออก17 68 168ครับดับ2แต้ม ออก32 170ครับดับ2แต้มออก69 173ดับ6แต้ม ออก89 174 1แต้มดับนะครับออก05 175ดับ0แต้ม ออก93วันที่176ดับ6แต้มนะครับ6แต้มนี่มีคู่ไหนบ้างที่บอกกันแล้วได้6แต้ม นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ครับ ครับดับแต้ม10หน่วยบนดับ6แต้มนี่30ธันวา65ดับ6แต้มใช่ไหมครับ6แต้มก็มี นี่ฮะ6แต้ม ก็มี0 6 6 0 2 4 4 2 3 3 5 1 1 5 7 9 9 7แล้วก็8 8นะครับนี่คือดับนะ ดับของอาจารย์นะครับดับไม่เคยพลาดเลย ดับมา175งวด นะไม่รู้มันจะพลาดเมื่อไหร่ครับ ถ้าของคุณเป็นเลขเด่นนะก็ต้อง เอาตามของคุณนะครับอย่ามาตามอาจารย์นะ อาจารย์ไม่ได้คนออกหวยเอง แค่คำนวณสูตรออกมา แต่มันบังเอิญมันก็ดับอยู่ตลอดมา แต่จะดับตลอดไปนี่ไม่มีทางครับ รอวันผิดอยู่เหมือนกัน แต่อย่างว่านะเราก็ ยังมีความหวังอยู่มันยังดับไม่พลาดวันนี้อาจารย์วิเคราะห์แล้วนี่น่าจะดับอยู่6แต้มนี่นะ เพราะฉะนั้นคู่ดับทั้งหมดนี้คิดว่าน่าจะดับบนอีก10คู่ ตอนนี้เราได้ไปแล้ว20คู่เชียวนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นี่เราแทงมั่วไปโดนเอา ตัวที่ดับเสียเงินเปล่าใช่ไหมครับ แต่เรามีทางแก้ถ้าของคุณเด่นชุดไหนนี่ คุณก็เล่นไปนะครับ ไม่มีใครรู้อนาคตนะ แต่อนาคตมันรู้ ว่าเราจะทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ เราไม่รู้อนาคตแต่อนาคตมันรู้ เพราะอนาคตเนี่ย มันไปแล้ว เรายังไม่ถึงนะ โอเคครับถ้าถูกใจ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ ดับแต้ม10หน่วยบน6แต้มคือดับ คู่นี่แหละ ดับคู่บนด้วยนะ นี่แหละครับ ดับคู่บน ดับ6แต้ม ก็ตามนี้ทั้งหมด ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง มีข้าวเหนียวส้มตำ ปลาร้าแกงอังเล นะครับ แกงหอยขมฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ